สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของลอดช่องมานำเสนอถามลอดช่องไหนจ้าไม่ใช่ลอดช่องที่เป็นขนมหวานแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมแต่อันนี้เป็นนกสินจัยครับท่านถามมีเรื่องอะไรโดยนกสินจัยก็ได้ออกมาตัดพ้อนะเนี่ยถามตัดพ้อเรื่องอะไรอีกแล้วบอกว่าช่วงนี้สังคมแย่จังเลยอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้ดาราสลิ่มลอดช่องนั้นแห่ให้กำลังใจอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็บางส่วนนั้นเนี่ยก็โดนชาวเน็ตซัดนะครับถามว่าซัดเรื่องอะไรบอกว่าถ้าเกิดไม่ออกมาเป่านกหวีดเมื่อชั่วนาตาปีร่วมกับนายสุเทพอะไรประมาณนี้นั้นสังคมอาจจะดีขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านว่ามันจะเป็นอย่างไรส่วนตอนนี้สถานการณ์ที่อีลุงตุงนางสังขยานี้เออก็หนีไม่พ้นนะครับท่านผู้ชมถามว่าเรื่องอะไรจ้าเรื่องของพรรคไทยภักดีครับท่านอันนี้เรียกว่าบ้องตื้นอย่างไม่หยุดยั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมต้องยืมศัพท์ของอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์มาใช้โดยพรรคไทยภักดีของนายวรงค์เนี่ยบุกมหาไทยจี้ให้สอบงบการเงินมูลนิธิคณะก้าวหน้าของธนาธรนะครับปมหนุนบอร์ดเกมอะไรประมาณนี้มันก็เอาไปซะทุกเรื่องเลยนะครับถามธนาธรใช่ไหมบอกไม่ใช่ไหวพรรคหมอวรงค์นี้นะครับก็เป็นการออกมาร้องเรื่องที่ค่อนข้างที่จะบ้องตื้นนะเป็นภาษาแถวบ้านผมนั้นเขาจะเรียกมอตองดาก้ากะโหลกหนาแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ข้างในนั้นผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่ที่รู้ๆนั้นคือไม่ควรจะอ่านข่าวนี้ต่อไปก็ต้อง let it be ข้ามผ่านมันไปก่อนนะส่วนตอนนี้ป้อมไล่ตู่ไว้เฮ้ยจะไปที่ไหนก็ไปเยอะยังไงก็โดนดูดกลับมานะครับท่านแล้วก็บอกว่าเนี่ยเออเป็นพรรคพี่พรรคน้องกันหรือว่าอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับพลังประชารัฐแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติอะไรประมาณนี้ซึ่งปูชนียบุคคลของไอ้พรรคนี้นั้นก็คือไอ้โบอีสานนะครับท่านผู้ชมได้อุตส่าห์มาจัดตั้งไว้นะเนี่ยเฮ้ยประยุทธ์สำนึกบุญคุณโบอีสานด้วยจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆเอาแล้วเว้ยโดยประยุทธ์เอาบ้างถามเอาอะไรแนะนำให้อ่านหนังสือเศรษฐศาสตร์เผยอ่านเพื่อเพิ่มความรู้แล้วก็ใช้ในการบริหารบ้านเมืองนะครับท่านผู้ชมอันนี้เรื่องจริงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวต้องโชว์ก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเป็น fake news ครับท่านโดยถ้าเกิดประยุทธ์แนะนำให้เราไปไถนาโดยถ้าเกิดประยุทธ์แนะนำให้เราไปปลูกข้าวแนะนำให้ไปปลูกหมามุ้ยอะไรทำนองนี้ผมก็เชื่อนะครับแต่อันนี้น่าจะเชื่อไม่ลงหวานหลังจากที่ชั่วนาตาปีมีคนถามนะเนี่ยอ่านหนังสือบนเครื่องบินแล้วเขาก็เจ้าช่างสังเกตนะเนี่ยเฮ้ยบอกอันนั้นมันกระดาษเปล่าใช่หรือไม่เฮ้ยเราก็บอกว่าอืมไม่รู้เหมือนกันนะครับเรื่องผู้ชมบางทีประยุทธ์นั้นอาจจะอยากจะอ่านอะไรที่มันเรียบๆง่ายๆนะครับเรื่องผู้ชมถามเรียบๆง่ายๆคืออะไรก็คือหนังสือเปล่าครับท่านหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจเพราะเป็นที่น่าจับตามองไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวควบคู่มากับตอนนี้ม้าอรนภานะครับท่านผู้ชมหลังจากเกิดประสบปัญหาพบพระพบแพทย์ที่เกาหลีนั้นตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะโดนทัวร์ลงหายหรือยังไม่แน่ใจแต่แต่ตอนนี้บกลายจุดครับท่านงงอย่างหนักกันเลยทีเดียวโดยเจ้าของอิมเมจตอบบกลายจุดหลังทำงงถามคนอย่างม้าอรนภาเนี่ยมีความสามารถอะไรแล้วก็ดังได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะได้ถามว่านี่ม้าอรนภาเนี่ยเขาเติบโตมีชื่อเสียงอยู่ในบันเทิงวงการบันเทิงมาได้ยังไง เฮ้ยกูยังยังยังอะไรคือความสามารถจริงๆของเขาอ่างงอะไรประมาณนี้นะไอเราก็งงเหมือนกันครับท่านแต่ว่าไม่อยากจะไปสาธยายต่อนะครับท่านผู้ชมอ้าปากไปแล้วก็เมื่อยปากไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ไม่น่าสนใจอย่างยิ่งยวดกันเลยทีเดียวสำหรับข่าวแบบนี้ส่วนมาแล้วจ้านายเสรีวงษ์มณฑาเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ผมนั้นไป search โอเค Google นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ข้อมูลมาบางข้อมูลนั้นถามเรื่องอะไรเรื่องตอนนี้เว้ยเฮ้ยนายเสรีวงษ์มณฑานั้นหลังจากเป็นปฏิปักษ์กับชัชชาติสิทธิพันธ์มาชั่วนาตาปีหรือเปล่าไม่แน่ใจโดยเอาแล้วเว้ยเฮ้ยนายเสรีนั้นเนี่ยถามใจคน หนึ่งจุดสาม ล้านคนจะปล่อยให้เป็นปัญหาแบบนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้วอะไรประมาณนี้นะครับท่านแล้วก็ยังบอกว่าตกลงจะเอายังไงคิดถึงตอนช่วงที่หาเสียงหน่อยเถอะนะว่าตอนหาเสียงพูดอะไรไว้บ้างอันนี้ไม่รู้ว่าหมายถึงพลังประชารัฐหมายถึงประยุทธ์หรือว่าหมายถึงชัชชาติก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยแต่ที่แน่ๆนายเสรีเว้ยเฮ้ยถามทำไม เนี่ยกำลังจะตอบอยู่เมื่อกี้ถามทำไมนี่คือว่าขั้นนะครับท่านผู้ชมนึกว่าจะพูดอะไรต่อดีนายเสรีเคยลงเลือกตั้งด้วยนะครับท่านผู้ชมผู้ว่าแต่ว่าไอ้ลงที่ว่านี่คือรู้สึกว่าลงเป็นรองผู้ว่ากทมนะครับท่านและถ้าเกิดข้อมูลผมไม่ผิดนั้นก็รู้สึกว่าจะไม่ได้รับเลือกนะครับเรื่องนี้ทำให้นายเสรีนั้นฝังใจหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจออกมาเผยอปากอ้ากว้างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวได้ลั่นถามเนี่ยคน หนึ่งจุดสาม ล้านคนตอนนี้คิดอ่านกันอย่างไรบ้างคะเฮ้ยเสรีไม่ควรจะใช้คำว่าค้าบ่อยเกินไปนะเว้ยเฮ้ยอันนี้เรื่องจริงนะเนี่ยไม่ได้นั้นแต่อย่างใดถ้าเป็นแบบแพรรี่หรือว่าอะไรแบบนั้นนั้นเออคำว่าค้าใช้ได้แต่นายเสรีนี่มึงอย่าเพิ่งยิ้มไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกนี่ว่าโดยตอนนี้คิดอ่านอย่างไรกันบ้างเนี่ยคน หนึ่งจุดสาม ล้านคนสร้างเวรสร้างกรรมกันไว้อย่างนี้เมื่อเป็นคนผูกช่วยคิดอ่านทางแก้ให้หน่อยดีไหมช่วยกันแชร์หน่อยเถอะค่ะอะไรประมาณนี้โดยช่วยกันแชร์นี่มึงมันจะหมายถึงช่วยกันเก้าอี้หรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะแต่ผมเข้าไปส่องถามส่องแล้วได้อะไรไม่ได้อะไรเลยครับท่านก็เออสรุปคือไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีก็ไปที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยออกมาอวยประยุทธ์วันละครั้งสองครั้งไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้กูรูไพศาลพืชมงคลครับท่านก็ได้ลั่นว่าเนี่ยเตือนเวรของลุงที่มีลูกน้องเสงเคงตีเพื่อไทยแล้วก็ซัดทักษิณไม่หยุดยั้งนะเดี๋ยวจะเอามานำเสนอแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หากท่านสนใจสินค้าของผมนั้นซึ่งก็คือ Nut View นะครับท่านผู้ชมสามารถ add ไลน์ไปได้เลยนะเนี่ย add มี at นำหน้าด้วยแล้วก็ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมโดยมีสินค้ามากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวอันนี้คือ This is a fish ครับท่านปลาเกล็ดขาวอบกรอบอันนี้ว่ายน้ำไปจับมาเองนะครับท่านผู้ชมจากแยงซีเกียงกันเลยทีเดียวฟาดไปทางฝั่งทิศตะวันออกเฉียงตกครับท่านควบคู่ขนานมากับเม็ดมะม่วงหิมพานต์ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนอินทผลัมมีหมดทุกอย่างนะครับท่านผู้ชมมีทุกอย่างยกเว้นอย่างที่ไม่มีอันนี้อร่อยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยตอนแรกเอามา tie-in เล่นๆเว้ยเฮ้ยสุดท้ายกินจนหมดโดยก็ติดต่อสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมหรือสแกนลิงก์ไลน์ก็ได้ครับท่านก็ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้ส่วนเสื้อโนสลิมลอดช่องนั้นขายดีอย่างน่าใจหายกันเลยทีเดียวตัวละสี่ร้อยพร้อมส่งก็สั่งกันเข้ามาได้ก็ต้องจับตามองแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านมาที่ กูรูไพศาลก่อนเว้ยเฮ้ยเตือนเวรกรรมของประยุทธ์นะเนี่ยมีลูกน้องเสงเคงตีเพื่อไทยซัดทักษิณไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยกองเชียร์ตู่นั้นเนี่ยโหมตีเพื่อไทยชัชชาติแล้วก็ทุกปัญหาด่าทักษิณทำท่าว่าจะไม่ได้ผลสาเหตุเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครเชื่อถือแล้วเป็นเวรกรรมของลุงแท้ๆเพราะว่ามีลูกน้องเสงเคงนะเนี่ยเฮ้ยออกมาโจมตีทักษิณอย่างนั้นออกมาโจมตีทักษิณอย่างนี้เฮ้ยหมายถึงเสรีไม่ใช่อุ้ยจะพูดว่าเสรีพิสุทธิ์ก็ไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมเสรีไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่ๆนั้นเสรีไทยไม่ได้มีในนี้เฮ้ยหรือว่าจะหมายถึงไอ้โบ้เสกสกลก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่าน โดยกองเชียร์ประยุทธ์โหมตีเพื่อไทยชัชชาติเนี่ยหลังเกิดกระแสเพื่อไทยแลนด์สไลด์ได้สร้างความอกสั่นขวัญแขวนอย่างไม่หยุดยั้งแก่ระบอบลุงเป็นอันมาก หลังจากนั้นก็เกิดปรากฏการณ์ลูกไม้เก่าทุกปัญหาด่าทักษิณแต่ทำว่าจะไม่ได้ผลแล้วเพราะลูกไม้นี้มันใช้มาเนิ่นนานแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเสรีไอ้วะลงมึงฟังทางนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยอย่ายิ้มโดยผ่านมาสิบห้าปีแล้วก็ยังใช้ตอนนี้ไม่ได้ผลแล้วได้ผลก็แต่พวกตัวเองทั้งนั้นก็ไม่มีใครเชื่ออีกนะครับท่านผู้ชมนอกจากพวกตัวเองนั้นจะตีอุ้งอิงก็ไม่มีอะไรให้ตีล่าสุดจะโหมกระแสตีชัชชาติก็ ไม่ไม่ได้ผลอะไรนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับพวกมันดีครับท่านโดยก็ได้ซัดไปถึงประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเรื่องการคุมม็อบนี้ชัชชาติสิทธิพันธ์เขาไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวโยงในเรื่องนี้และตัวที่เกี่ยวโยงคือใครจ้าคือประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมนายก จะพูดคำว่านายกกับประยุทธ์นี่มันรู้สึกว่าแสดกปากนะครับท่านผู้ชมขออภัยมาหน้าที่นี้ก็เรื่องของไอ้ตู่แล้วกันเว้ยเฮ้ยถามทำไมน้องหนูไม่เรียกท่านนายกเรียกไม่ได้ครับท่านมันเป็นสิ่งที่ผมฝังใจนะครับท่านผู้ชมก็เออจะเป็นเวรเป็นกรรมหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจที่แน่ๆทำเป็นโชว์เท่เว้ยเฮ้ยอ่านหนังสือไม่รู้มันอ่านออกหรือเปล่านั้นอย่าไปพูดแบบนั้นนะมันไม่มีก็เลยติดบีข้ามผ่านมันไปส่วนม้าอย่ายิ้มเดี๋ยวจะมีเรื่องมานำเสนอนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยนางสินใจเป่งพานิชบอกว่าเนี่ยสังคมทุกวันนี้มันแย่เว้ยเฮ้ยหมออามีราวัฒน์ก็ได้ไปโพสต์เลยเฮ้ยไม่รู้เหรอมันแย่ตั้งแต่มึงเป่านกหวีดกันแล้วโดยนกสินใจเว้ยเฮ้ยนางสินใจตอนนี้ตัดพ้อเนี่ยสังคมแย่ด้านดาราสลิมลอดช่องนกหวีดกปปสแห่ให้กำลังใจส่วนชาวเน็ตก็ซัดถ้าเกิดไม่เป่านกหวีดเนี่ยคงเจริญกว่านี้นะครับท่านผู้ชมมันคงจะไม่ต้องออกมาโพสต์แบบนี้ผมก็อยากจะเตือนชาวเน็ตนะเตือนว่าอะไรวะอ๋อเตือนว่าให้อย่าลืมซื้อสินค้ากันด้วยเสื้อโนสลิมก็มีสองลายสี่ร้อยพร้อมส่งครับท่านไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างหยุดยั้งกันเลยทีเดียวหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจตอนนี้ครับท่านนักแสดงรุ่นใหญ่ไม่รู้ว่ารุ่นเดอะหรือเปล่าคุณภาพครับข้างหรือจะไม่ครับนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมสำหรับนางสินใจเรียกว่าเป็นไอดอลโอ้โหใครนับเป็นไอดอลวะไม่อาจแน่ใจก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมซึ่งนางสินใจมักมีแนวคิดและมุมมองออกมาสะท้อนก็บาบาบาว่ากันไปแล้วก็ได้หยิบยกปรัชญาของแอนโทนีฮอปกินพร้อมปรัชญาแนวคิดสะท้อนสังคมอะไรทำนองนี้โดยผมไม่คาดหวังอะไรจากผู้อื่นในขณะเดียวกันผมก็ยอมรับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองผมจะไม่ว่าดีหรือร้ายมาทำให้ชีวิตของผมง่ายขึ้นเราอยู่ในโลกที่งานศพมีความสำคัญมากกว่าคนตายงานแต่งสำคัญกว่าความรักหน้าตาสำคัญกว่าจิตใจเราอยู่ในสังคมที่ชื่นชมรัฐบาลปรสิตไอ้ไม่ใช่โอ้ยตายแล้วขออภัยโอ้ยท่านประธาน ชวนหลีกภัยอย่ายิ้มเฮ้ยแล้วก็สุชาติตันเจริญพ่อมดดำตอนนี้ก็โดนคารากระซังแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าโดนกลั่นแกล้งหรือไม่อย่างไรนั้นไม่อาจแน่ใจบงกรณีนายกอบจหรือว่าสจเสงเคงไม่ใช่เสงอะไรสักอย่างนี้เข้าไปแจ้งความถามเรื่องอะไรจ้าเรื่องเดียวเหมือนกับที่เกาหลีเลยนะครับท่านผู้ชมทำนองพวกพระแบบนี้แต่ว่าเป็นการเบิร์ดกะโหลกอะไรประมาณนี้ครับท่านแล้วก็ไอ้เรื่องไกลนะครับนักร้องหิวแสงก็ไปยื่นเรื่องกันแล้วแต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองว่านางสินใจนี่หมายถึงอะไรโดยก็ได้แฮชแท็กทิ้งท้ายสังคมทุกวันนี้มันแย่กว่าที่เห็นโดยมันจะไม่แย่กว่าที่เห็นแน่นอนครับท่านถ้าเกิดเมื่อปีห้าหกควบห้าเจ็ดนั้นไม่มีม็อบไอ้เทือกนะครับท่านผู้ชมคอยมาเป่านกหวีดปิดปีปิดไล่ยิ่งลักษณ์ชินวัตรส่งผลให้ประยุทธ์นั้นได้ยึดอำนาจครับท่านถ้าเป็นภาษาบ้านๆนั้นเขาจะใช้คำว่าปล้นอำนาจจากผู้หญิงนั่นเนี่ยผมก็บอกว่าอย่าไปใช้คำแบบนั้นนะประยุทธ์ท่านเป็นคนดีใช่ไหมวะ อ๋อไม่มีรายงานยังไม่ได้รับรายงานครับท่านก็ข้ามผ่านมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนตอนนี้นางม้าอรนภาเว้ยเฮ้ยหลังจากที่เป็นดาราไทยโดนแบนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมและเมื่อวานนี้นางท็อปดารณีนุชนั้นก็ได้มาทำการนั้นเนี่ยทำการอะไรโพสให้กำลังใจโดยเป็นอีโมจิรูปหัวใจครับท่านส่งผลให้นางท็อปนั้นโดนขุดไม่หยุดยั้งต่อนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โดนทัวร์ลงกระหน่ำลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวมีหลายคนนะเนี่ยขุดภาพตอนมันไปขึ้นเวทีกปปสเว้ยเฮ้ยอ่านอิติปิโสภควานั้นชาติไหนก็ไอ้ถามผมมาเฮ้ยอ่านอิติปิโสนี่มันอ่านให้ตัวมันเองหรือเปล่าผมก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าไอ้พวกนี้นั้นเดายากนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆนางม้าโผล่ลงแล้วเว้ยเฮ้ยแต่ไม่ไม่ใช่โลงศพสุริยาแต่อย่างใดขอบคุณทนายหลังโพสต์ให้ความรู้คดีลหุโทษในต่างแดนเนี่ยเอามาฟ้องในไทยไม่ได้เออตกลงมันได้หรือไม่ได้วะเนี่ยเออทนายตั้มบอกกันก่อนแล้วก็ลืมจำนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆถ้าเกิดสมมุติเป็นตัวผมเป็นพระเอกคนนั้นอะไรว่าน้องคนนั้นผมก็ไม่รู้จักนะครับท่านผู้ชมแต่ขอเป็นกำลังใจให้อย่างตรงนี้แล้วถ้าเกิดผมโดนแบบนั้นล่ะอือถ้าเกิดโดนแบบนั้นทีนึงนะครับท่านผู้ชมหลังแหวนหลังมือนี้ก็จะต้องพลาดไปแบบนี้แล้วครับท่านเอาให้หลุดให้ล่วงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอะไรหลุดจ้าหนูไม่รู้ว่าจมูกหลุดหรือว่าจมูกจะบิดนั่นไม่ทำนะครับท่านผู้ชมถามทำไมเพราะว่าผมนั้นไม่นิยมความรุนแรงนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดแม่รู้นั้นเดี๋ยวแม่บอกว่าแม่รับไม่ได้ครับท่านอันนี้ไม่ใช่แม่ผมนะเนี่ยแต่อันนี้บอกว่าถึงทรายคุณแม่ขอร้องก็เป็นที่จับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านรองนายกอบจโลดแจ้งความพ่อมดดำสุชาติตันเจริญรองไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมรองประธานสภาโดยลั่นว่าตบหัวกลางงานศพนั้นเนี่ยโอ้ยอันนี้ตัดไอ้ไอ้นั้นกลางงานศพนะครับท่านผู้ชมแต่ส่วนพี่ม้าที่ชวนไปกินปูม้าอะไรนั้นอันนั้นที่เกาหลีครับท่านโดยกลางงานอ่าที่ปรินาชอบไปแล้วกันไว้พูดลำบากแล้วก็เจ้าตัวคือพ่อมดดำโต้ระวังโดนแจ้งความเท็จนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองกันเลยทีเดียวครับท่านโดยรู้สึกว่าโดนอุ้มชูมาจากพ่อมดดำเมื่อชั่วนาตาปีแล้วนะเนี่ยหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจนะเว้ยเฮ้ยเสงเคงอย่ายิ้มไม่ไม่ใช่โอ้ยอะไรสจเสงหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแล้วว่าชื่อมันหายแต่ชิปยังอยู่นะครับท่านผู้ชมยังไม่ได้หายไปไหน โดยหลังจากที่สุชาติตันเจริญพ่อมดดำเดินลงมาจากรถยนต์มาร่วมงานด้วยพอนายสุชาติเห็นตัวไอ้หอกนี้นะครับท่านผู้ชมนั่งอยู่จึงรีบปีเข้าไปหาแล้วพูดด้วยเสียงดังว่าเอ้ยอ๋อไอ้เปียกมึงชอบด่ากูพร้อมกับยกมือแล้วก็ตีหัวไอ้ตบหัวไปหนึ่งครั้งนะครับท่านผู้ชมถูกบริเวณไหนก็ช่างมันไปก่อนต่อหน้าประชาชนที่มาร่วมอะไรกันทำนองนี้ก็ส่งผลให้ตอนนี้ไอ้หิวแสงมาอีกตัวหนึ่งแล้วเว้ยเฮ้ยถามใครจ้านายเรืองไกรลีกิจวัฒนะนะครับท่านผู้ชมเป็นนักร้องหิวแสงไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวถามมันมาทำไมมาให้ยื่นสอบอะไรประมาณนี้ครับท่านไม่ใช่ว่ามันจะไปสอบเข้าไปโรงเรียนอะไรแบบนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ให้สอบรองประธานสภาซึ่งก็คือพ่อมดดำนี้เพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเว้ยเฮ้ยมันวุ่นวายลุงตุงนางนะครับท่านผู้ชมแต่รอบนี้นั้นเหมือนกับว่าจะเป็นการทักทายกันเล่นๆหรือเปล่าหรือว่าเอสกระแสที่พ่อมดดำจะมาเพื่อไทยนี้หรือว่าจะเป็นการดักไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เมื่อคืนดูบอลโลกนั้นเซ็งเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เกือบจะใช้อะไรสักอย่างแล้วนะเนี่ยที่มันหายแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่นะครับท่านผู้ชมซึ่งแปลว่าเรือเรือก็คือชิปแต่ก็ยังอยู่ดีครับท่านดูบอลโลกอย่างมันๆเลยเว้ยเฮ้ยแล้วก็มาเออเจออะไรสะดุดหูนะครับท่านผู้ชมเป็นเสนียดจันอะไรสักอย่างนึงติดหูอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวขอบคุณพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนาะสำหรับเรื่องนั้นเรื่องนี้ที่ทำให้คนไทยได้มีความสุขดูฟุตบอลโลกโอ้โห หน้าด้านใช่ไหมวะ อ๋อหน้าด้านไม่มีครับท่านจะหนาด้านก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชมโอ้ยตายแล้วไม่มีเอ้ยแต่ผมขอแนะนำว่าเฮ้ยไอ้นักพากย์บอลนะเนี่ยผมก็ชอบพวกพี่อยู่นะเนี่ยเฮ้ยถ้าพี่อยากจะมีแต้มขึ้นอยากจะมีเลเวลขึ้นอะไรนี่พี่อย่าไปเอ่ยชื่อประวิตรมาเลยเดี๋ยวเสนียดติดเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวคนดูจะไม่ค่อยชอบกันนะเนี่ยเพราะว่าพลเอกประวิตรนั้นผมชอบมากชอบท่าเดินมันครับท่านกว่ามันจะเดินไปถึงนะครับท่านผู้ชมสมมติปักหมุดไว้ประมาณ ร้อยห้าสิบเมตรปักหมุดให้มาหาผมตรงนี้อาจจะใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงเก้านาทีนะครับท่านผู้ชมถามทำไมมันนานจอดแวะทักทายชาวบ้านใช่หรือไม่ไม่ใช่ว่าเดินเดินแล้วก็หอบ แล้วเดินเดินแล้วก็หอบ แบบนี้หรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่แน่ใจว่าสภาพที่ผมดูตัวเองเมื่อกี้นี้โอ้โหมันเหมือนกับตัวอะไรสักอย่างเลยก็ต้องขออภัยด้วยถามขออภัยใครขออภัยตัวเองครับท่านที่ต้องทำแบบนี้ไปอ่ามันเป็นการแสดงนะครับท่านผู้ชมผมต้อง เอามาเรียบเรียงแถลงเรียนไขโดยอ้าวส่วนอันนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเออเรื่องนี้จำเป็นเว้ยเฮ้ยประยุทธ์ฟังอยู่อย่ายิ้มโดยตอนนี้ประชาธิปัตย์ไม่ทำหอกทำดาบอะไรแล้วนะครับท่านผู้ชมจ้องจะจี้ให้พลเอกประยุทธ์ของผมนั้นปรับรัฐมนตรีครับท่านแต่งตั้งรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับท่านผู้ชมหรือว่ามทสามแทนไอ้คนเก่านิพนธ์บุญญามณีซึ่งออกไปแล้วนั้นโดยประชาธิปัตย์จี้อีกเว้ยเฮ้ยประยุทธ์อย่ายิ้มเอ้ไม่ใช่ประยุทธ์อย่ายื้อเร่งนำชื่อนฤทธิ์ทูลเกล้านั่งมทสาม เพื่อผลประโยชน์คนปากใต้ประยุทธ์ฟังอยู่นี่ก็ฟังทางนี้ต่อเลยเว้ยเฮ้ยหรือว่าพวกไอโอลอดช่องดักฟังนั้นส่งสารนี้ไปถึงประยุทธ์นะเนี่ยเฮ้ยประยุทธ์เนี่ยที่มันบอกว่าให้แต่งตั้งนะเนี่ยของประชาธิปัตย์เพื่อผลประโยชน์คนภาคใต้คนปากใต้อะไรประมาณนี้อย่าไปเชื่อหรือจะเชื่อก็แล้วแต่เว้ยเฮ้ยอย่าไปตั้งมันตั้งใครก็ได้ตั้งธนกรก็ได้นะเนี่ยที่ให้เป็นมทสามแล้วทำไมไม่ตั้งประชาธิปัตย์บอกไม่รู้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยหรือว่าตั้งแล้วแล้วก็ยุบสภาไปเลยจะได้หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจหรืออีกคนหนึ่งก็ได้นะเนี่ยถ้าจะตั้งประชาธิปัตย์ถามใครมาดามเดียก็ออกไปแล้วเว้ยเฮ้ยที่ผมชอบอืมงั้นเอาที่ไม่ชอบแล้วกันเว้ยเฮ้ยอ้นที่พานันเอาไอ้อ้นที่พานันมาก็ได้นะครับหรือว่าจะเอานายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคมาก็ยังดีส่วนไอ้โบ้อย่ายิ้มไปไกลตีนก่อนตอนนี้ไม่มีข่าวครับท่านโดยประชาธิปัตย์จี้ประยุทธ์ถึงเวลานำชื่อนาริศขำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยทูลเกล้าเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยได้แล้วชี้ควรเอาผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้งโดยไม่รู้ว่าประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้งหรือว่าประโยชน์ของไอ้พวกของนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับพรรคประชาธิปัตย์นี้ว่าซึ่งนายกรจติกาวนิชนั้นตอนสมัยอยู่พรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ได้เอ่ยนั้นเนี่ยพรรคเราเหมือนพรรคแมลงสาบถามตรงไหนเหม็นใช่ไหมสกปรกหรือเปล่าบอกไม่ใช่ว่ะเพราะว่าแมลงสาบนั้นเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะสูญพันธุ์ยากนะครับท่านผู้ชมก็เลยเป็นพรรคแมลงสาบไปซะอย่างนั้นส่วนประยุทธ์เปิดปากแล้วเอาแล้วมึงปิดปากทำไมไอ้เวรไอ้ไม่ใช่โอ้ยขออภัยตามอะไรโดยประยุทธ์เปิดปากแล้วเอ้ยเปิดปากแล้วปรับครม.ก่อนปีใหม่หลังโดนประชาธิปัตย์ทวงเก้าอี้มหาดไทยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยประยุทธ์ถ้าเกิดคลิปนี้ไปถึงหูท่านนี้แหมครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่เรียกว่ายุทธว่าเป็นท่านปกติจะเรียกเป็นอย่างอื่นนะเนี่ยเรียกลุงลุงอะไรเออไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมอย่าไปปรับอย่าไปปรับให้มันไม่มีแล้วแหละว่างดีแล้วตั้งธนกรตั้งคนอื่นมาเออหรือไม่ก็ตั้งหมอว่าลงก็ได้เว้ยเฮ้ยน่าจะดีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่น่าจะดีแล้วว่ะก็เป็นว่าช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมเรื่องแบบนี้ไม่รู้ว่าจะแหลงพือแต่ที่แน่ๆทัวร์ลงยับดาราสลิมไม่หยุดยั้งครับท่านนางท็อปดารณีนุชนะครับท่านผู้ชมอดีตกปปสเคยไปเย้ยวเย้ยวกับนางเหมียวอวรัตน์บนเวทีลอดช่องนั้นก็ทัวร์ลงยับหลังโผล่คอมเมนต์ให้กำลังใจนางอรนภาหรือว่านางม้านะเนี่ยให้อีโมจิเป็นรูปหัวใจสองดวงสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะใจประสานใจใช่หรือไม่ไม่ใช่เว้ยเฮ้ยทัวร์ลงยับไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามอีกทีว่าดาราสลิมลอดช่องนั้นจะไปทางไหนต่อหากใครชอบเสื้อตัวนี้ก็สั่งกันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมมีอยู่สองแบบสินค้าก็สนใจแอดไลน์ได้เลยครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน